เป็นเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยรายได้ลูกจ้างสถานประกอบการที่
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
ในเรื่องของโครงการจ้างงานอีกสามโครงการนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยรายได้ลูกจ้างสถานประกอบการที่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม แต่ว่าจ่ายเงินส่งเงินสมทบเนี่ยไม่ครบหกเดือนเพราะฉะนั้นคนในกลุ่มนี้เนี่ยจึง ไม่ได้ทั้งเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้วก็ไม่ได้รับเงินชดเชยจากทางประกันสังคมวันนี้คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติที่จะดูแลคนกลุ่มนี้นะคะก็อันนี้เป็นภาพกว้างขอลงในรายละเอียดเรื่องของ โครงการในการจ้างงานก่อนค่ะ โครงการแรกนะคะที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ใช้เงินกู้เพื่อไปส่งเสริมการจ้างงานเนี่ยก็คือโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นผู้ดูเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงก็คือเป็นโครงการที่จะพัฒนากลุ่มอาสาสมัครคนในระดับ ท้องถิ่นเนี่ยให้มีความรู้ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะคะ โครงการนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นเจ้าของโครงการค่ะจะใช้วงเงินไม่เกิน หนึ่งพันแปดสิบ ล้านบาทค่ะ วัตถุประสงค์นะคะก็คือส่งเสริมให้เกิดการจ้างงาน ของประชาชนในพื้นที่ที่เป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นระยะเวลาการจ้างงานสองเดือนนะคะซึ่งคนที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้เนี่ยจะได้รับการฝึกอบรมให้มีความรู้และทักษะปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ โครงการนี้เนี่ยเมื่ออบรมแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่การกระจายรายได้ให้กับประชาชนเพราะว่าผู้เข้าร่วมโครงการก็จะมีทักษะมีความรู้ในเรื่องการดูแลผู้สูงอายุและในโอกาสต่อไปก็จะมีประกาศนียบัตรแล้วก็สามารถไปหารายได้จากอาชีพที่รับจ้างดูแลผู้สูงอายุได้ต่อไปค่ะ และประโยชน์อันที่สามนะคะผู้สูงอายุที่มีภาวะที่ต้องพึ่งพิงผู้อื่นเนี่ยก็จะได้รับการดูแลทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็มิติอื่นๆด้วยก็ทำให้เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ระยะเวลาการดำเนินโครงการก็จะเริ่มในกรกฎาคมนี้ถึงกันยายนปีหน้าค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการเป้าหมายในเรื่องของรายได้นะคะ ก็คิดว่าเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย น่าจะมากถึง เก้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท เพิ่มการจ้างงานให้แก่ประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน และก็จะเกิดนักบริบาลหรือว่าผู้ดูแลผู้สูงอายุมืออาชีพในท้องถิ่นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด คนค่ะ โครงการที่สองนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานค่ะ ยังเป็นโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการ ซึ่งเป็นโครงการของกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะ กรมการปกครองเฉยๆค่ะ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย โครงการนี้ใช้วงเงินไม่เกิน สองพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ล้านบาทนะคะ เป็นการจ้าง คนในระดับปริญญาตรีเพื่อไปรวบรวมข้อมูลในระดับหมู่บ้านชุมชนตำบล เพื่อเอาข้อมูลนี้เนี่ยให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยไปพัฒนาเป็นแผนประจำหมู่บ้าน แผนประจำชุมชน แล้วก็แผนในระดับตำบลต่อไป ซึ่งการออกแบบดีไซน์ว่าจะให้กลุ่มคนที่มาร่วมโครงการนี้เนี่ยไปรวบรวมข้อมูลประเภทไหนบ้างเนี่ยก็จะมีการวางแผนร่วมกันเป็นการทำงานอย่างบูรณาการระหว่างสำนักงานสถิติแห่งชาติแล้วก็กระทรวงต่างๆ ก็จะระบุมาว่าต้องการข้อมูลในระดับท้องถิ่นแบบไหน แล้วก็กลุ่มอาสาสมัครกลุ่มที่มาเข้ามาร่วมโครงการนี้ค่ะ ก็จะต้องลงไปในระดับพื้นที่เพื่อไปเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วมาจัดทำแผนต่อไป ในรายละเอียดนะคะ โครงการนี้จะจ้างงานในทุกตำบล ตำบลละสองคน ทั่วประเทศจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ คน ก็คาดว่าจะเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทกระจายลงทุกพื้นที่ค่ะ แล้วเมื่อมีผู้ลงไปเก็บข้อมูลแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์คือรวบรวมข้อมูลมาเป็นฐานข้อมูลแบบบูรณาการไปทำ Database นะคะ ให้แต่ละตำบลแต่ละท้องที่เนี่ยมีแผนเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองต่อไป แล้วก็ข้อมูลนอกจากจะเอามาจัดทำแผนเพื่อการบริหารท้องถิ่นแล้วเนี่ยยังเป็นการส่งเสริมให้มีการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน รวบรวมข้อมูลเพื่อการพัฒนาพื้นที่ค่ะ โครงการที่สามค่ะที่ยังเกี่ยวข้องกับการจ้างงานอยู่นะคะ ก็คือโครงการเฝ้าระวังสร้างแนวกันไฟ สร้างรายได้ชุมชน โครงการนี้เป็นของโครง เอ่อ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ใช้วงเงินงบประมาณไม่เกิน สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานและสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่จำนวน เก้าพันหนึ่ง ร้อยสามสิบเจ็ด คนนะคะ โดยรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ก็คือ เอ่อ สามร้อย บาทต่อวันเฉลี่ย สามสิบ วันต่อเดือนต่อคนค่ะ โครงการนี้เนี่ยจะนำไปสู่ การเพิ่มจำนวนสมาชิกที่จะมีบทบาทในการช่วยเฝ้าระวังและลดความเสี่ยงจากการเกิดไฟป่า เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาไฟป่าด้วย ระยะเวลาการดำเนินโครงการก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงพฤษภาคมปีหน้าค่ะ คาดว่าจะจ้างงานให้แก่ประชาชนใน ในพื้นที่เนี่ยได้ประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน และโครงการสุดท้ายนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจ้างงาน แต่ว่าเป็นเรื่องของการชดเชยรายได้ของลูกจ้างสถานประกอบการที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา แล้วก็ไม่ได้รับเงินจากประกันสังคม เนื่องจากว่ายังจ่ายเงินสมทบไม่ครบ หก เดือนในรอบ สิบสอง เดือนค่ะ วันนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบโครงการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สิบเก้า ซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากกระทรวงแรงงานนะคะ งบตรงนี้จะใช้งบเงินกู้นะคะ เอ่อ กลุ่มเป้าหมายที่จะได้เงินจากโครงการนี้ก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ หก เดือนภายใน สิบห้า เดือน ผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับตรงนี้ก็มีจำนวน ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คนค่ะ ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะเป็นคนดำเนินการจ่ายเงินนะคะ จ่ายเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนก็นับตั้งแต่มิถุนายนถึงสิงหาคม รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยจ่ายครั้งเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สาม ทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สาม ทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะจะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ